ไหนคะ เฮ้ กินนมเหรอ สบายแล้วแม่สบายแล้ว สบายแล้ว กินเอง เดินกินเองโอเค แม่สบายแล้วแหละเออ ทำอะไรคะ ว้าเลอะเลย
วันศุกร์ที่ผ่านมานะไม่มีรายการติวเข้มก่อนเทรดนะครับพอดีพาคุณแม่ไปหาหมอเออจริงๆผมจะไปคนเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์นะที่ทำให้เออสุดท้ายก็อ่ะไปไปไปด้วยกันนี่แหละอ่า ไปดูค่าเลือดที่มันผิดปกติบางตัวนะครับเกี่ยวกับเม็ดเลือดแดงเนาะ ก็คุณหมอก็ให้ความเห็นว่ามันยังคงโอเคอยู่นะยังไม่ต้อง ปรับตัวไม่ต้องทานยาอะไรก็โอเคก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับประมาณนี้อ่ะเรามาดูที่เซตของเรากันต่อเนาะ ตัวเซตเนี่ยยังคงให้ความเห็นเดิมนะครับเป็นลักษณะของการซึมและก็ย่อแนวรับที่ไม่ควรถึงมันก็ถึงไปหมดแล้วนะ หนึ่งห้าสามศูนย์อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งห้าสามห้าอย่างเงี้ยนะมันก็ถึงไปหมดแล้วนะครับก็น่าจะ ย่อแล้วก็ซึมลงต่อ แนวรับที่ ถ้าถึงแล้วเละเลย ถ้าถึงแล้วเละเลยก็น่าจะแถวๆหนึ่งห้าสองศูนย์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากข่าวหุ้นก่อนนะครับท็อปน้ำมันเด้งครึ่งหลัง ค่าการกลั่นฟื้นลงทุนต่อมาดูนะครับหลังจากที่ท็อปมีการย่อลงไปพอสมควรผมบอกว่ามันซับข่าวไปหมดแล้ว รอบใหม่กำลังจะมา สำหรับท็อปนะครับรอให้มันมีย่อตัวก่อนก็ได้แต่ตรงนี้ก็โอเคอยู่นะเออไม่ได้คิริ้วคิเรนะ สี่สิบเก้าจุดห้า stop loss อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ซี อาร์ ซี รุกธุรกิจค้าส่งโกยรายได้ เจ็ดหมื่น ล้านเล็งขยาย ห้าสิบ สาขา โอเคอะย่อลงมาอย่างนี้สวยนะครับแนวรับ สามสิบแปด อดใจรอกันนิดนึงแล้วกันนะครับแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ชูต่างชาติเที่ยวเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ มิ้นมีโรงแรม สามสิบสาม แห่งรองรับจริงๆมิ้นมีเกือบทั่วโลกยุโรปออสเตรเลียเอเชียอะไรเงี้ยมีหมดนะครับมาดูนะ ตัวมิ้นมิ้นอยู่ในโซนที่น่าสนใจ แต่ถ้าอยากจะได้จริงๆ ผมอาจจะรอนิดนึงแล้วกันนะครับ สามสิบจุดหก สามสิบจุดเจ็ด แถวๆนี้รออีกประมาณบาทหนึ่งนะ นายกฉีดยาแรงเศรษฐกิจเงินดิจิตอลมา ไอ ที บวก เออ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เนาะ โครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คาดชัดเจนใน หนึ่ง เดือน ก็รอดูด้วยกันนะครับ เขาเชียร์ตัวไหน คอมเซเว่น เจมาร์ท ซินเน็ก ไล่ทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัว คอมเซเว่น อันนี้ผมตีพี่โบไว้ให้ใช่ไหมคราวที่แล้วที่มีคนถามว่ามันเป็น wave สามได้ไหม มันเกือบถึงเนาะ สามสิบสามจุดสาม เนี่ย มันไปถึงเท่าไหร่ สามสิบสองจุด โอ้ย ถึงแล้วล่ะนะฮะ ตรงนี้ลงมาเป็นการย่อค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คราวที่แล้วมันย่อลงมาลึก คราวนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะลึกนะครับ แนวรับอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ ยี่สิบเก้า อะไรพวกนี้ แต่ก็รอดูแล้วกัน เพราะว่า iPhone มันออกมาแล้ว เขาจอง iPhone เรียบร้อยแล้วเห็นไหม พอ iPhone ออกมามันก็ย่อลงมาลึกกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ต้องติดตามซับข่าว iPhone กันต่อนะครับ ดูว่ามันจะเป็นซิกแซกหรือเปล่า ถ้าไม่ซิกแซกเนี่ยก็เตรียมเฮนะ ถ้าเกิดใครมาเล่นกรอบนี้นะ อาจจะวาง stop loss ที่ สามสิบจุดสองห้า ไว้ได้เลยนะครับ มี Synnex โอ้ Synnex กับ คอมเซเว่น นี่คนละส่งกันเลยนะ Synnex เป็นขาลง เพิ่งจะทำฐาน ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดใครมอง Synnex ก็ stop loss ที่ สิบสองจุดหนึ่ง กลัวมันจะเป็นซิกแซกนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ J-Mart ถ้าเทียบในกลุ่ม J-Mart จะดูดีที่สุดนะ สามตัวที่กล่าวมานะครับ J-Mart stop loss อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง นะฮะ สุริยะเร่งรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท บี เอ็ม บี ที เอส ยอดจ่อทะยาน จ่อทะยาน มันก็ไม่น่าจะทะยานปะ ใช่ไหม ถ้าเกิดรายได้ลดลงเนี่ย หรือว่าจะมีเงินอุดหนุนเข้ามาช่วยเหรอ อ่ะ ก็รอดูกันต่อไปนะฮะ บี อี เอ็ม ทรงแบบ ทรงรอข่าวเลย ทรง ทรงเตรียมทิ้งอ่ะ เออ stop loss อยู่ที่ แปดจุดห้า ส่วน บี ที เอส โอ้ก็แย่พอกัน เอางี้ดีกว่า แย่พอกัน บี ที เอส stop loss เจ็ด บาทถ้วนนะครับ เอส พี วี ไอ เปิดจอง iPhone วันนี้กลุ่ม High End จ้องซื้อเพียบ ก็หมดไปแล้วนะสำหรับการเก็งกำไรตัว iPhone สิบห้า รอบนี้ เอส พี วี ไอ ก็น่าจะหลุด คิดว่าหลุดนะฮะ สี่จุดเก้าศูนย์ ยังไม่น่าสนใจนะครับ ดิโต้ขายโทเค็นปี หกเจ็ด มุ่งสู่เทรนคาร์บอน เอาจริงใช่ไหมตัวดิโต้ อ่ะมาดูครับ ดิโต้ยังคงออกข้างไปเรื่อยๆ โซนนี้ถ้าใครเข้าสะสมอาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้นะครับว่ามัน เล่นนานแน่ๆสำหรับเกมนี้ stop loss จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า แนวต้านถ้ายาวจริงๆ น่าจะเบรกสามสิบแปด นะครับ Ready ย้ำเป้าโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผุด เอ ไอ อัจฉริยะเติมพอร์ต Ready ยังไม่น่าสนใจนะกราฟออกข้างยังไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ ดิว เอ เอส ควบ สาม บี บี ฉลุยกสทชชงบอร์ด ยี่สิบ กย อันนี้เราพูดบ่อยมากๆแล้วนะฮะเฮียฮอ อาร์ เอส แจกจุใจปันผล หกสิบ ตังค์แถมวอว่าอย่างนั้นนะฮะ อาร์ เอส อาร์ เอส ก็หวีหวีแบบหวีมากเล่นกันในโซน สิบห้า บาท แต่เฮียแกเป็นคนเล่นหุ้นเนี่ยนะ อ่าถ้าพูดกันตามตรงเลยนะเออเฮียแกเป็นคนเล่นหุ้น ผมมองว่า มีโอกาส ไม่ไม่ได้มองขึ้นนะ มีโอกาสหลุดโลนะครับ สิบสามจุดสี่ น่าจะไปเตรียมกันอีกทีก็คือข้างล่างกันเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็น Head and Shoulder เลยเนาะอันนี้ชัดเจนมากนะครับ มันไม่น่าจะออกข้างแบบเนี้ย มันน่าจะ distribute ไหมเออ แล้วก็เสร็จก็ลงต่อนะครับ ข่าวไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ติดสแกนของเรา มีตัวไหนน่าสนใจบ้างตัวแรกเลยโคโคโค มันออกเสียงงี้ใช่ไหม มาดูนะครับใน time frame เล็ก เพราะว่าตอนนี้ดู time frame day ไม่ได้นะครับหุ้นที่มาใหม่อ่ะดู time frame สิบ tick เห็นอะไรปะ สิบ tick ย้อนได้ไหมโอ้ยสวยงามนะครับสิบ tick เนี่ยทำฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ เก้า บาท แต่อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ รอดูว่าวันจันทร์จะมีการเปิดตลาดยังไง ถ้าเปิดสวยสวยในที่นี้คือเหนือ เก้าจุดสองห้า ก็ปล่อยมันเลยฮะ ถ้าเหนือ เก้าจุดสองห้า ก็ปล่อยมันย่อ ย่อแล้วมีการเด้งชุดแรกเมื่อไหร่ ตรงนั้นจะเป็นจุดซื้อ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแล้วกันนะ เปิดที่ เก้าจุดสี่ศูนย์ แล้วมีการย่อลงมาถึง เก้าจุดหนึ่งห้า อันนี้ผมผมยกตัวอย่างนะ มันมันคงไม่ได้เป็นตัวเลขตามนี้เป๊ะๆนะฮะ ย่อมาถึง เก้าจุดหนึ่งห้า และกลับไปที่ เก้าจุดสองห้า ย่อมา เก้าจุดสองศูนย์ แล้วมีการเบรก จุดซื้อจะคือจุดเบรกในคลื่นย่อย time frame สิบ tick นะครับ ย้ำว่าให้ดูใน time frame ที่สั้นที่สุด โอเคนะ ต่อด้วยตัว C Fresh C Fresh เนี่ย เน้นว่ารอย่อก็ได้ รอซึมก็ได้ เพราะสัญญาณดีมันมากันแล้วนะครับ แนวรับเหนือ สองจุดหนึ่งศูนย์ ผมไม่คิดว่ามันจะไปย่อต่ำขนาดนั้นอีกนะฮะ เพราะว่าการดึงมาก็ค่อนข้างลำบาก ก็น่าจะรับกันแถวๆแบบ สองจุดหนึ่งสี่ สองจุดหนึ่งหก แถวๆนี้ แนวต้านคิดว่าเบรกนะครับ สองจุดสี่ศูนย์ ต่อด้วยตัว ที ที เอ ที ที เอ อื้อหื ต้องบอกอย่างนี้ เรือน่าจะมาหมด <laughs> เรือน่าจะมาทั้งกลุ่ม เออ แล้วก็ตัว ที ที เอ เนี่ย มันเป็นลักษณะการพัก คือเขาเคยพักสองแบบนะครับ แต่ผมตีว่ารอย่อแล้วกันนะครับ ถ้าใครเล่นเร็ว follow ได้นะครับ หกจุดเจ็ด แนวรับ แนวต้าน เจ็ด บาท แต่ถ้าเกิดใครรอได้ ก็ให้มันขึ้นไปก่อน รอบนี้แล้วก็รอย่อ หลังจากนั้นก็รอเขียวแรกของ ที ที เอ นะครับ ต่อด้วย plus plus รอบใหม่น่าจะมาแล้ว แต่รอบใหม่ถ้าแรงไม่ดี คือแบบไปได้แค่แปด แปดจุดสี่ สมมุตินะ อ่ะ ถ้าไม่ทำไฮใหม่นะ ไฮใหม่นี่คือต้องเหนือ แปดจุดแปด ถ้าไม่สามารถทำได้นะ ก็เตรียมโบกมือลาได้เลยนะครับ plus มีโอกาสที่จะลงต่อ แต่ถ้าเกิดเขาทำได้ คือไปยืนที่ แปดจุดแปด ได้ หรือเหนือกว่านั้น ตัวนี้ก็โอ้โหน่าจะจบเกมรอก็จะไปต่อนะครับ แต่ถ้าทำได้แค่ แปดจุดสี่ ก็ bye bye เออแต่ยังไงก็แล้วแต่คนที่เข้ามาเล่นกรอบสั้น ก็ให้แนวต้านเอาไว้ที่ แปดจุดสี่ ถึง แปดจุดแปด ไม่เกินนี้นะฮะ ถัดมาคือตัว วี แอล วี แอล เนี่ยรอย่อก็ได้นะ แนวรับจะอยู่ประมาณ เก้าสิบแปด ตังค์ ไม่จำเป็นที่จะต้องไล่ราคาโซนนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาในการรออยู่ที่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ รอซื้อนะ <laughs> นะที่รอตรงนี้ไม่ใช่แบบซื้อแล้วก็มารอ โอเคไหมซื้อแล้วรอทีหลังอันนี้ไม่ใช่นี่ไล่ราคา แต่ถ้ารอซื้อก็คือรอให้มันย่อแล้วค่อยซื้อทีหลังนะครับ ต่อด้วยตัว ซี เอ็ม โอ ตัวนี้อาจจะไม่ต้องรอนะ แนวรับ สองจุดสอง แนวต้าน สองจุดสี่ มีโอกาสทะลุได้ด้วยนะครับ ต่อด้วย อาร์ ซี แอล ทรงก็เหมือน ที ที เอ แต่สวยพอๆกันเลยนะฮะ อ่ะ ตรงนี้มีเปิด gap ก็วาง stop loss ที่ gap แล้วกันนะครับ ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ต่อด้วยตัว ซาบีน่า เออ ซาบีน่า เล่นได้สองแนวเหมือนกันนะฮะ ก็คือ follow trend ไปแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บาท แต่ถ้าเป็นผมผมรอย่อครับ ย่อแถวนี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า แถวแถวนี้ไม่ต้องไล่ รอประมาณบาทหนึ่ง แนวต้านก็ที่เดิมนะฮะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ต่อมาคือ เอส ซี จี พี ตัว Packaging นะครับ เขียวแรกมาแล้ว ส่วนใหญ่เขียวแรกไม่ทำให้ผิดหวัง ถึงจะมีแรงขายลงมาก็ตาม สามารถวาง stop loss ได้ที่ สามสิบแปด ถ้วน แล้วก็หวังแนวต้านที่ สี่สิบสอง บาทนะครับ เรือมาครบผมบอกแล้วนะฮะ Triple I ก็ใช่ย่อยนะ เหมือนกันนะครับ Triple I หวังผลแรลลี่รอบนี้ สิบสี่ จุดห้าศูนย์ ก่อนที่จะย่อนะครับ หรือถ้าเกิดใครรอย่อ ก็ไปรอย่อตอนนั้นแล้วก็ไปฟันเขียวแรกเอานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ เจ เอ็ม ที ตัวนี้เอ้ยสวยมากนะ เจ เอ็ม ที เป็นลักษณะที่ขึ้นมาชุดนี้แล้วก็มีการพักตัวออกข้าง และการพักตัวชุดนี้เป็นการพักตัวแบบซิกแซก และผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะใกล้จบแล้ว ถ้าใครเข้ามาเล่นและสะสมในกรอบนี้นะครับ ผมให้ stop loss ไว้ที่ สี่สิบสี่ บาทถ้วน แนวต้านหวังทะลุ สี่สิบแปดจุดสองห้า ไปเลยนะครับ คืออันนี้เราจะไม่มองนะฮะ แนวต้านใกล้สุดเราจะไม่มอง เราจะไปมองแบบ ห้าสิบ กว่านะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมขอเวลาประชาสัมพันธ์สักครู่เกี่ยวกับคอร์สใหม่ของอาจารย์ภูมินะฮะ นั่นก็คือคอร์สจัดทัพหุ้นเด้ง ในคอร์สนี้จะมีข้อมูลหุ้นที่อาจารย์ภูมิคัดมาแล้ว ประมาณ ยี่สิบ ตัว ก็จะทยอยลงไปให้เรื่อยๆในคอร์ส แต่ตอนนี้คือลงให้ก่อนเลย ใครที่เข้ามาเรียนตอนนี้ก็จะได้ดูแบบจุกๆไปเลย สิบ ตัวแรกนะครับ แล้วก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนที่เป็นสายถือยาวนะครับ ใครสนใจคอร์สใหม่ของอาจารย์ภูมิสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero และตอนนี้คือราคาพิเศษจริงๆ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ สุดท้ายนะฮะ มาดูตอบคำถามของวันนี้นะครับ ว่ายังไง ขอแนวโน้มซิงเกอร์ ทุน สิบสี่จุดห้า ซิงเกอร์ทุน สิบสี่ อืม ตอนลึกๆไม่กล้าเล่นใช่ไหมเรามาเล่นกันตอนข้างบนนะฮะ แนวโน้มดี ต้นทุนก็ทรงๆ พอถูไถได้นะครับ แนวต้านคิดว่าทะลุ สิบหก นะสำหรับซิงเกอร์ เอริบหลุด หนึ่ง บาทเสียทรงหรือยัง ทุนบาท สิบเจ็ด ผมเห็นแค่นี้นะ อันนี้ติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าบอกว่าหลุด หนึ่ง บาทเนี่ยเสียทรงหรือยัง ยังไม่ดูกราฟนะ คิดว่าเสียทรงไว้ก่อน เพราะว่ามันลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วไม่รู้ด้วยว่ายอดไปอยู่ตรงไหน เอามาดูฮะ เอลิบ โอ้โห ยอดมันบาทยี่สิบหก ตรงนี้ถ้าเข้าไปเล่นบาทเท่าไหร่นะ บาทสิบเจ็ด ขอตีที่บาทสิบเจ็ดก่อน บาทสิบเจ็ดอยู่ตรงนี้ เขาเข้าไปซื้อสะสม การไปซื้อสะสมแบบนี้ไม่ได้ผิดนะฮะ แต่มันย่อแล้วมันหลุดตรงนี้เนี่ย ต้องถอย โอเคไหมมันจะมันจะเจ็บไม่เยอะ มันจะโดนประมาณบาทสิบสามนี่โดนไม่เยอะ แต่อย่างนี้ก็คือจบเกมสำหรับคลื่นย่อยชุดนี้แล้วนะครับ มันจะลงมาสะสมในแถวนี้ใหม่นะ เก้าสิบ ตังค์นะ หุ้นเค้กยังไหวไหมครับ มันเคยไหวไหม อะเค้กรอบใหม่มาแล้ว แต่ว่ามันยังไหวไหม โอ้โห ไม่มาด้วยซ้ำอ่ะ มันมันมันไม่น่าจะไหวฮะเออ มันไม่น่าจะไหว แล้วก็ไม่ไม่มีจุดซื้อด้วยซ้ำนะครับ แล้วถ้าหลุด เจ็ดจุดสอง เอางี้ดีกว่า มันไม่มีจุดซื้อไม่มีจุดเล่นเลยสำหรับเค้กนะ ขอแนะนำ Inset ทุน สอง บาทนะครับ stop loss หนึ่งจุดเก้าสาม target โอ้ เขาวาง target สองจุดห้าสี่ แล้วก็ stop loss แคบมาก อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า น่าสนใจจริงหรือเปล่าตัว Inset ขอดูแนวต้าน สองจุดห้า ก่อนนะ แต่แถวนี้ อ๋อ คือ high เดิมตรงนี้ใช่ไหม โอเค แล้วทุนเขาอยู่ที่ สอง บาท โอ้ย สบาย อ่ะ แบบนี้เล่นง่ายเลย แล้วก็เอาจริงๆนะ ไม่จำเป็นที่ต้องไปวาง stop loss ลึกขนาดนี้ เพราะว่าเกมมันเกมมันผ่านมาแล้วอะ จริงๆ ถ้าเป็นผมผมถอยไปแล้ว เนี่ย ตรงนี้ผมถอยไปแล้ว เพราะว่าในคลื่นย่อยมันเสียทรงแล้ว เราไม่จำเป็นที่ต้อง follow จนมันไปจบข้างบนจริงๆ เพราะว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลาในการรอคอยที่นานเกินไปนะครับ รอบใหม่เราอาจจะได้เล่นอีกสำหรับ Inset เคเจน มีโอกาสไป สอง บาทไหม เคเจน มันเพิ่งบาทต้นๆ ทรงสวยมาก เอางี้นะ ทรงสวยมาก สอง บาท เอาจริงก็ไม่ไกลนะครับ วิ่งไม่กี่วันก็ถึงอะแนวต้านก็ให้ตามแนวนี้นะฮะ หนึ่งจุดหกศูนย์ หนึ่งจุดแปดศูนย์ แล้วก็ สอง บาทครับ กรณีที่ Ford จะ spin off Ford Vending แล้วจะมีผลยังไงกับ F Smart บ้างคะ ขอบคุณครับ <laughs> พูดถึงสองตัว แล้วก็โยงไปถึงบุคคลที่สามเฉยเลย เอ๊ะ ยังไงวะ แต่มีมี เอฟ ซี ของเราถามมา inbox มาถามผมส่วนตัวหลังบ้าน ไม่รู้ว่าเป็นคุณ คุณตุ๊กซ่านี่หรือเปล่านะ เออ คุณพี่ตุ๊กซ่าเนี่ย เอางี้แล้วกันนะครับ ตัว Ford เนี่ยเป็นแม่ทั้ง Ford Vending แล้วก็ F Smart Ford รู้สึกมันจะมี สาม หรือ สี่ Business Unit ประมาณนี้นะฮะ เท่าเท่าที่ผมจำได้นะ ตัวที่ดีที่สุดนะตัวที่ดีที่สุดนะ คือ Ford Vending ที่มันกำลังจะ spin off ออกมานะครับ ทีนี้ หลังจาก spin off คือเขากำลังจะขายของที่ดีที่สุดของเขาออกมา นึกนึกภาพออกไหมเออ Ford จะได้เงินไป ในขณะที่ตัวเขาก็น่าจะซึมลง เพราะขายลูกที่ดีออกมาแล้ว แล้วตัวที่น่าติดตามก็จะเป็นตัวนี้นะทีนี้ ก็คือ Ford Vending เลย Ford เนี่ยผมคิดว่าจะไม่น่าติดตามแล้วนะครับ เพราะ Ford Vending จะเป็นตัวที่ผลิตทุกอย่างของ Ford คือพระเอกคือตัวเด่นที่สุดของกิจการคือคือตัวนี้เลยนะครับ ถ้า spin off ออกมา Ford จะเหี่ยว แล้วถ้า Ford เหี่ยว อี เอฟ Smart นี่ก็จะไปด้วย โอเคไหมขอดูกราฟหน่อยถ้าตอนนี้มันไล่ story แบบจะคลอดลูกใช่ไหมแม่ก็จะแบบดูดีอ่ะคือ อารมณ์แบบคุณแม่ท้องลูกสาวอ่ะ แล้วหน้าตาก็จะเปล่งปลั่งฮอร์โมนก็จะมาเต็มที่อ่ะ นึกออกไหมตัวก็จะแบบเริ่มน้ำหนักดีขึ้นไปเรื่อยๆ ผิวพรรณดีผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยมันจะ ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าคลอดลูกเมื่อไหร่ คลอดลูกเมื่อไหร่นะ โอ้โหเดี๋ยวทั้งให้นมทั้งไม่ได้นอนทั้งคือมันจะเหี่ยวเฉาเลยตอนนั้นนะครับ แล้วก็ต้องไปประเมินดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะประคองกันยังไงต่อโอเคนะ ขอแนวโน้ม ยูแวนแล้วก็ซันครับ ยูแวนไม่สวยครับ จบรอบแล้วนะฮะแล้วก็ ซันโอ้โหซันนี่เละเทะมานานละเละเทะมาสองเดือนละอันนี้คงไม่ต้องหาแนวโน้มแล้วเนาะเพราะว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแนวรับอยู่ที่ประมาณสี่บาทห้าสิบตังค์ขอแนวโน้มทีรับด้วยครับเราสามารถไปรอที่ หนึ่งจุดสองห้า ได้ไหมเอาอย่างนี้นะฮะ ถ้า ถ้าถ้า ถ้ามันลงมาถึง หนึ่งจุดสองห้า ข้างล่างจริงๆนะถ้าถ้าลงมาขนาดนี้นะอย่าเล่น นึกออกไหมถ้ามันลงมาได้ขนาดนี้ เหมือนอะไรดีล่ะ เหมือนไอ้นี่เป็นเขื่อนแล้วกันเนี่ยนี่ตรงนี้นี่คือสันเขื่อน นะสันเขื่อนและในเขื่อนเนี่ยมันก็อุ้ม น้ำอยู่ ขออนุญาตวาดรูปมันจะมันจะได้เห็นเออมันจะได้เห็นภาพ โอ้วันนี้เราอยากจะพาครอบครัว ไปเล่นน้ำที่เขื่อนจังเลย สันเขื่อนก็ดูสวยงามนี่นี่สันเขื่อนไอ้นี่ไอ้นี่คือน้ำนี่คือน้ำแล้วก็มีแพด้วยอ่ะนี่มีแพนะแพ แพลอยน้ำ เอ๊ะครั้นจะพาครอบครัว ไปเล่นแพข้างบนมันก็ค่าใช้จ่ายสูง เออผมสู้ให้ผมรอให้เขื่อนแตกแล้วผมก็ เล่นมันอยู่ข้างล่างดีไหมเหมือนผมจะมารอรับมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเอาจริงเหรอเขื่อนแตกปั้ง ตายกันหมดแล้วนะ <laughs> นึกออกไหมปั้งเนี่ยปุ๊บตายหมดเลยฮะมันไม่น่าจะอยู่ฮะ ถ้าอยู่ก็อาจจะไซส์ออกข้าง แล้วก็ย่อครับผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้แต่ถ้าจะรอจริงๆนี่ไปรอแถวแถวนี้เลยครับ รอที่พื้นเลยฮะรอที่น้ำมันโดนพื้นแล้วมันจะกระเซ็นขึ้นมานะครับ อ่ารออย่างนี้ดีกว่าโอเคนะอย่าอย่าไปรอกลางทาง เด็กซ่อนอันนี้ขออนุญาตข้ามไปกันเนาะมันไม่ไม่ไม่ได้เป็นคำถามนะครับจบลงไปแล้วสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคำถามที่ ทักทายกันเข้ามานะครับก่อนจากกันไปนะช่อง Money Hero เราเปิดรับสมาชิกตรงนี้นะครับเราจะมีปุ่มสมาชิก เพื่อนๆที่อยากจะได้คอนเทนต์พิเศษจากช่องเราซึ่งมีทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์เลย สามารถกดปุ่มสมัครได้ที่ตรงนี้เลยนะครับใครที่หาปุ่มสมัครตรงนี้ไม่เจอสามารถทักเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด Money Hero นะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย